สวัสดีค่ะ ช่องแม่เพียรวานรชาแนลเนาะ วันนี้เราออกมา โคกหนองนาลุงพลลุงพลกำลังพัฒนาอีกแล้วเนาะ
ยา
ฮะเอากระเป๋ามาให้ย่าน้อยเอาไปตั้งอะไรไกลย่าจังเลยย่ามานั่งทางนี้
ก็อยู่ทุ่งถึง
เอากระเป๋ามาให้ย่า ลุงขับรถไถเนาะ
แม่
มาเปิดอะเอาน้ำเย็นมาก่อน
ครับ ไม่ไม่มีไซยาไนด์
<laughs> เขาว่าอย่ากินน้ำกับคนแปลกหน้า <laughs> เป็นกรรมเป็นเวรละบาดนี่เฮา ยินบ่หันมาทางแม่ดูซิว่าแม่นี่ต้องเอาขวดที่ยังไม่เปิด
นะ <laughs> ครับต้องต้องให้
เปิดนะ
เอฟ ซี ดูด้วยว่ามีไซยาไนด์ไหม
นี่เปิดด้วยตัวเองนะ ถ้า ถ้ามีก็มาจากร้าน น้องเติ้ลจะเอาโกโก้
<laughs> ตอน ตอนนี้ใครๆก็กลัวไซยาไนด์
โกโก้
ของของไม่เพียงกาแฟป่ะ
เออเอาโกโก้เหมือนร้านแหละแต่เอาไม่ปั่น
อ๋อโกโก้ไม่ปั่นเหรอ
มือนั้นหอดยามเมื่อเมื่อเสยเด้อออยเอาบ่ใจเงินเนาะกินแบบมาเฟียตัวนี้วะ เอ้าแม่กินแล้วแม่ย่างเดินหนีเสย
ฮะเออไปทำบุญใส่บาตรใช่ไหมเนี่ย
บ่ได้หูเมื่อเด้ ไปใส่บัดนี้แม่กับลูกนี่ มันชื่ออะไรตัวนั้นน่ะ เอานมเปรี้ยวมาให้ยายถ่ายหน่อยเขาบอกว่าให้ยายถ่ายนมเปรี้ยวอะไรนี่นะอะ
แม่เพียน
ฮะ
ของเต้นโกโก้ปันเดอร์
แม่เพียนมีคนติดใจให้
ใคร
พี่แมม
เอาเหรอ
ครับ
<laughs> ขอบคุณมากเถอะนะพี่แหม่มจอบเบิ้งบ่
ขอบคุณพี่แมมนะครับ
เปิดไปแล้วนมเปรี้ยวกับแม่เขาไปแล้ว
น้องน้องกี่บาทโกโก้โกโก้ของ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 น้องเติ้ลปั่น
ปั่นก็ไม่ปั่นหกสิบห้าบาท
หกสิบห้าบาทพี่แมมนะครับ หกสิบห้าบาท
อืม
ที่จะจ่ายให้แม่เพียรจ้าครับผมขอบคุณครับขอบคุณแม่เพียรเอ้ยขอบคุณนะ
ขอบคุณแม่เพียร เอ๊ะทำไมพูดผิดผิดถูกถูก
อะ กลัวดูข่าวไซยาไนด์แล้วกลัว
ว่ากลัวแม่ไม่กล้ามากินอาหารบ่
บักกลัวบักแตงมาท่านั่นก็ได้บัดเนี่ย
เอาซื้อซื้อเอามาขายให้หน่อย
ขอบคุณนะครับขอบคุณน้องเติ้ลนะครับ
เอายังมาขาย
แตงบัวบัวบัวแตง
บ่มีไซยาไนด์เสีย
เอาซื้อแน่ซื้อแน่
ฮะบ่มีไซยาไนด์มันวะ
เป็นอย่างนอน โอ้ยอยากใช้ใหม่แล้ว
ไม่ต้องขายอะไรกันอะไรเนี่ย
โอ้ยก๋วยเตี๋ยวก็ไม่กล้ากินกลัวโดนไซยาไนด์
บัวหวานบัวหวานแตงหวาน
อย่าไปเอ็นให้ผู้ใดสร้างเด้อ
แต่ยังก็วางยาวางยาแล้ววางยาลูกค้าแล้วก็เอาเงินลูกค้าใช่ไหม
บัวหวานบัวหวาน
ใช่
มาปลดเนี่ยเกาะสร้อยแหวนเงินทองลูกค้าใช่ไหม
แตงหวาน แตงแซ่บแซ่บ
อย่านะ อย่า
อันนี้บอก
อย่าเป็นไป
เรียกว่า
อันนี้กำลังซิบอันนี้กำลังเศร้า
แซว
กำลังซิบ
อยู่บ้านไหน
ไม่เคยกิน ขนาดห้างลงไปนาเลย
ข้างในนี้
นี่นี่
ข้างซอยข้างเงินแม่มีบอก
หน้าปากกล้วยเกี่ยวนะ
อันนี้เด็กจะบัด
อันนี้กำละซีบนี่
ทั้งหมดกี่บาททั้งหมดหกสิบห้าบาท
อันนี้เนี่ยถุงละเศร้าอันนั้นนะกำละซีบ
พี่แหม่ม นะครับ
เอาแบ่งเลยถุงนึง
หวาน
อืม
หวานหวานปุ๋ยก็
เป็นสามสิบเนาะ
ใหม่ๆเก็บจากสวน
เก็บแล้วเราก็มา
ตอนเย็นตอนเย็นพี่โจ๊ตให้โอเคนะครับผมพี่แหม่มนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ
เก็บแล้วเราขึ้นมาเนี่ย
บอกเอา อยู่บ้านเจ๊ป่าบอกคือว่าผู้ไทย
ปางเนี้ย
บอก
หน้าหน้าผมนี่
ตอนนี้พี่เดินทางจ้าอ๋อครับผมขอบคุณครับนะครับผมพี่แหม่มนะครับเดิน
บอก เจ้าหูจักอันน้องอุ้มอยู่บ่ลูกค่อยนะ
ผู้ใดล่ะ
ทางปลอดภัยนะครับ
อันที่ทำงานอยู่อนามัยจำปาตะกี้นะกับหมอจะมีนะ
คนไปกรุงเทพเพิ่งจะมาได้ปีว่างปีแล้วนี่
ว่า
ไปกรุงเทพสิบกว่าปีเขานะอยู่ชลบุรี
โอ้ ยคนแปลกหน้าสนะนี่โอ้ยไม่น่าซื้อกับคนแปลกหน้าเลย
นี่ค่อยมา ค่อยมานี่ได้สามสี่เดือนนะค่อยเพิ่งจะมาเลย
ใส่ยาฆ่าแมลงหรือเปล่าใส่ยาไนหรือเปล่า
เฮ้อบ่มี
ไม่ได้เหรอ
มีได้ มีมีมีได้มีได้มีมี
ยุ่งละเจ้า ยุ่งละเจ้าชีวิตเจ้าวันนี้มีแต่เขาถาม
ซื้อบวบให้แม่เพียรแหน่ว่าสั้น
รับประกันได้ค่อยๆนะ
อันนี้ดิ
อ่ะ
ขั้นปุ๋ยเนี่ยคือแบบปุ๋ยลูกกับรุ่นปุ๋ยเขียว
อ่ะอ่ะอันนี้กสิใจว่าสั้น
เอาสามสิบบาทอันนี้
สามสิบบาท
ขั้นปุ๋ยมีแค่ปุ๋ยลูกกับรุ่นแค่นั้นแหละ
ใช่ไหมพี่แหม่มทั้งทั้งทั้งบวบทั้งแตงใช่ไหมอันนี้สามอันนี้สามสิบบาท
อ่า ค่ะ
นะครับเดี๋ยวดีเดียวตังมาจ่ายให้แล้วก็
เอาไม่เอาเงินให้คนแบบนี้
เอาเหรอ
เออแล้วค่อยนั่นเอาให้แม่ก็ได้
อ่าครับผม เดี๋ยวมันจะหลงส้นกัน
อืมเอาอันนี้เอาให้เพิ่นแล้ว
อ่า โอเคนะครับผมพี่แหม่มนะครับ บวบสามสิบบาท
นี่กับแตงข้าว
บวบกับแตงสามสิบบาทนะครับ
ไปได้ขายดีแล้ว
ครับ
เฮงเฮงปังปัง นี่นะคะไปอุดหนุนคุณลุง ชาวบ้านเรานะ
เก็บไว้ก่อน เก็บไว้
ไหนใครว่าลุงป้าไม่นำความเจริญมาให้ท้องถิ่นเห็นไหม เขาได้มาขายแล้วเนาะอแอลเนาะ
แม่น
อันไม่งั้นคุณลุงก็ไม่จะไม่หน้าแห้งไปขายที่ไหนแล้วนี่
โอ้แซ่บด้วยน่ะ
เออแค่นี้แกก็ดีใจนะแกได้ขายนี่นี่
บ่ละฮะ
เออยังแกเพิ่งออกมา ก็มันแหกมันให้แกเลย
แม่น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 
อืมเห็นไหม
มาแม่นี่ละก่อนแม่
เออนี่แล้วแล้วก็ได้ขายให้เฮาละนี่ไงเอสแมมเออ แหกมัน อืม วันนั้นก็หกสิบห้าบาทนะจ่ายไว้ก่อนอันนี้เดียวเดี๋ยวมันจะไม่ได้จ่ายอันนี้อันนี้วันนั้นอันนี้วันวันยี่สิบ
ครับ
กินแล้วเมื่อเลย
หนูก็เซยมาหนู
ผัวก็สิว่าใจให้เมียเมียก็สิว่าใจให้ผัว
หกสิบห้าทอนแล้ว
เพื่อนก็อย่าลืมคือกันในวัน
บ้านนี้จะอะไรอยู่
อันนี้อันนี้วันก่อนโน้นอันนี้มันมันไม่ใช่วันนี้อันนี้
ครับ ครับ
แม่กลัวไม่ลืมไม่ต้องรีบจ่าย
โกโก้
ไม่ค่ะกับธรรมดาไม่ค่ะกับยุ่งเลยเนี่ย
เย็น เย็นหนึ่งสามสิบบาท แล้วก็ แดง
แตงซาว
วา
แตงกระบวบ
บวกบวก บวกแล้วกัน
บวกมันบวก
บวก บออัวบอบวบอ่านออกอยู่ดอก บวก
โยโยโยเย
โอ้ดีเดย์ไลฟ์สดบ่
หนึ่งครับ
จ้า
เฉพาะพี่แหม่มเพิ่นเห็น
เออ
หนึ่งบวกหนึ่ง
ไอ้สด
สามสิบบาท
เพิ่นเพิ่นเลยหูว่าแม่เพี้ยนออกมากับไตเติ้ลแล้ว
อืม
ไม่กินแล้ว ของเส้นเป็นเยอะไป
มองดูกองดิน กองดินยังไม่เขี่ย จะจ้างใครเนาะมาเขี่ยให้นี่
นะ มันจะเป็นเรื่องของพี่เลย
อืม
เอาดีๆพอหันกล้องไปทางใดบ้างเนี่ย
ทาง
แจ็คดีเดย์แล้ว
ทางทางกล้องมาหาเติ้ล
โอ้โหหนูเติ้ลสวัสดีครับ
อ๋อเห็นอยู่ นะครับผม
เออนี่เนเติ้ลบ๊ายบายหน่อยสวัสดีหน่อย
จำได้จ้านะครับผม ดีเดย์เขียนไว้อยู่
เออ
นะครับผมเติ้ลปเอปสองทับสามบ่เนี่ย
แมน
นะครับ
กำลังจะขึ้นปสองทับสาม
กำลังจะขึ้นปสองทับสามเนาะนะครับ
ต่อไปนี้ก็จะขับรถลงมาง่ายนะถมแล้วนะเอ็ดแมม
โยโย
แม่น
อืม
นะครับอุ้ยซ่องไปได้เลยตัวนี้
อืม
นะครับนู่นทางนู้นเนาะ
นั่นแม่เพียนก็จะขับรถสไลด์ลงมาเลย
สไลด์เลยใช่ไหม
ไม่ใช่จะดีลงมานะ
มานี่ก็มาจอดหน้าร้านก๋วยเตี๋ยวก็จอดมาเฟียอีกแล้วไม่ได้เกี่ยวสนใจเลย <laughs> บ่ย่านให้ดอกไทยอำเภอเดียวกันในไทยอำเภอวานอนบ่ย่าน <laughs> ขนาดบึงโคงลงยังบ่ย่านนะนี่เสื้อส้มเขียวนี่บึงโคงลงเสื้อเทานะนี่ อันนี้ก็บ่ย่านคือกัน <laughs> กลัวอย่างเดียวคือไซยาไนด์
ไอเพียนกลัวอย่างเดียวไซยาไนด์เนาะ นะครับ
<laughs> น้องสาวน้องสาวไปอยู่เชียงใหม่อย่าไปหากินข้าวกับคนแปลกหน้าเด้อ
อันอันอันนั้นไม่ใช่คนแปลกหน้าเลยนะ
ใส่
ไอไอที่เป็นข่าวนะ
เพื่อนนี่ดิ
เออแบบรู้จักกันเป็นสิบปีเลยนะ
อุ้ย
นะครับ
นี่แหละมันก็ ยังก็เบิดความสิเว้า
แม่นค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 นเฮารู้หน้าบ่รู้ใจ
โอเคเนาะ เอ ออยู่นำกันมาตั้งเท่าไหร่ปี
ขนาดสามีที่มีลูกด้วยกันเนี่ย
เออ
โอ้โหสุดยอด
นั่นแหละเอาไปเอามาผัวเมียก็สิบ่ไว้ใจกันได้อแอลเอ้ย ดีเด้เจ้าอย่าหนีไปทั่วทีบได้อแอลเมียนเจ้าแท้
กลับมากับถ้าเห็นดีแล้วก็ระวังขี้รถ
ภูมิปากได้ภูมิปากได้มาสิ
ถ้าเกิดว่าอันนั้นก็เสิร์ฟให้กินนี่ก็เสิร์ฟอยู่ระวังรถ
บ่อแอลก็สิว่าสิไปทอดกินเองดอกไข่
อยากอยากเอ็ดบัสุยางนี่ก็คือสิแบบต้องระวังโตแล้วแล้วมันว่า
<laughs> เออ
แบบ อยู่ดีๆพูดหวานอ่อมน้อมถ่อมตนนี่คือแบบว่าเราต้องเราต้องกลัวแล้ว
เออ อัน บ่ หาข้าวมาให้กินก็ขยันขยอให้กินบ่
กินไหมกินไหม
เออเดี๋ยวเดี๋ยวมันสีเย็นก่อน
อ่า
จะ
ครับผม
นั่นจะไปส่งอะไรใครนั่น อะไรคือกับข้าว
พี่พี่ไว้ที่บ้านไหม อยู่เดินลงไปเอาได้ไหม
ผัดกะเพรา
ที่บ้านเลยเด้อ
เป็นตาแซ่บใช่ปะกล้องจักบาทนะข้าวกะเพรานะ
อันนี้ หัวละ
อืม
ห้าสิบขวดไข่ดาวด้วย
กำลังจะปิดร้านอีกแล้ว
อืม บ่มีเกาเหลาอยู่บ่
แต่เรามีอยู่ไหม
เดี๋ยวจะสั่งไปให้น้ำหนึ่งน้ำหนึ่งนอนไม่ลุกไม่ยอมมา <laughs> นอนไม่ตื่นคุณนายตื่นสายแต่ว่า เมื่อเช้านี้น้องน้ำหนึ่งทำความดีนะ
อ่า
จะได้ลงไปในกินเน็ตบุ๊กอยู่ <laughs> ลุกขึ้นนึ่งข้าวแล้วก็ไปใส่บาตรหาพ่อกับย่า
โอ้
มันเป็นอะไรที่ปรากฏการณ์ใหม่เลยนะ
ปรากฏการณ์ใหม่เลยใช่ไหม
เมื่อเช้าเนี่ยเออ สงสัยเพลงอันนั้นกำลังจะออกหนึ่งเขาให้แม่แน่หนึ่งเขาให้พ่อแน่กำลังสิออก <laughs> ยาเสียมาลองใส่น้ำหนึ่งยาวะ
อันคือน้ำมันโฆษณาอย่างก็ลูกไผ่ เอ่อเอาชีพสะดองอ่ะบ่เป็น
<laughs> โอเคนะคะสิบนาทีแล้วเนาะ
โอ้พี่จานเขาค่อยๆกินไม่เป็นเลย
แล้ว อืม แล้วมันก็มาอุดหนุนนะ
อะไรไม่รู้ เย็นคือสมองเลย